สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ เฮาจะมาติดตามแนวทางของไหนางพญานะคะ สำหรับตำลาววันที่ 10 กันยายน 68 ค่ะ ค่ะ FC จังใดกะมาติดตามกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ บุญธรรมนำโชคนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางของตำลาวของไหนางพญานะคะ ให้กับแอดได้นำมาแบ่งปันกับ FC ค่ะ เข้ามาติดตามกันเลยค่ะ FC ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดี มีโชคลาภนะครับ ตำลาววันนี้กับพระนางพญานะครับ ให้เขียนใส่ธูปให้คือเก่าเด้อ ให้สามตัวแตกเด้อพระนางพญานะครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ตัวแรกจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ตัวแรกนะครับ พระนางพญาเขียนให้ชัดเจนนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเลข 9 นะครับ เป็นเลข 9 นะครับ เป็นเลข 9 ชัดเจนมากนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 นะครับ พระนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ตำลาวมื้อนี้เด้อครับเด้อ ในวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปด้วยกันนะครับ พระนางพญานะครับ องค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะครับ ผู้ใดยังบ่มีโชคนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องพระนะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ 182 นะครับ บ้านเลขที่ 182 นะครับ นี่ครับ เป็นพระนางพญานะครับ จะมีอยู่สามไหนะครับ ที่ได้บูชามานะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่อยากบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ พระนางพญานะครับ ทักทายทางแอดมินมาได้เด้อครับเด้อ 0646310528 นะครับ แต่พวกอาจารย์เพิ่นบอกว่าพระนางพญานี่เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ เพิ่นว่าผู้หญิงน่าจะมีใส่กรอบแขวนคอไว้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สองนะครับ ว่าพระนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเขียนให้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกเป็นเลข 9 นะครับ ตัวที่สองนะครับ ให้แตกสามตัวเด้อมื้อนี้ ตำลาวเด้อ อย่าจำวันที่ผิดเด้อ ในวันพุธที่ 10 กันยายนนะครับ 2568 วันนี้นะครับ แต่เพิ่นก็เขียนให้ชัดๆ นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ตัวเลขของพระนางพญาวันนี้นะครับ ตัวที่สองอาจจะเป็นเลข 2 นะครับ เลข 2 ชัดเจนนะครับ เลข 2 ชัดเจนมากนะครับ 92 นะครับ อ่ะ สำหรับตัวที่ 3 นะครับ พระนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ผู้ใดยังบ่มีโชค มื้อนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ตำลาวกับพระนางพญานะครับ สาธุเด้อ พระนางพญานะครับ ลูกหลานก็มีหนี้มีสินอยู่นะครับ ก็ขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อครับเด้อ ขอให้แตกสามตัวเด้อมื้อนี้เด้อ ตัวแรกนะครับ พระนางพญาเขียนให้ชัดเจนแล้วนะครับ เป็นเลข 9 ตัวที่ 2 เป็นเลข 2 นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พระนางพญาเพิ่นกำลังจะเขียนให้อยู่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่ 3 นะครับ พระนางพญากำลังจะเขียนให้นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ขอให้แตกสามตัวเด้อครับเด้อ ตัวที่สามจะได้ตัวไหนนะครับ รอลุ้นกัน รอลุ้นกันแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวแรกชัดเจนนะครับ ตัวที่สองชัดเจนนะครับ 92 นะครับ มาแล้ว มาแล้ว ตัวที่สามนะครับ เป็นเลข 7 นะครับ 927 729 นะครับ ที่นางพญาเพิ่นเขียนให้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดี มีโชคลาภนะครับ อย่าลืมตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อ 29 92 72 27 และ 79 97 นะครับ ตำลาววันนี้นะครับ กับพระนางพญานะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ขอให้โชคโชคมั่นๆ นะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ สวัสดีครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 927 792 นะครับ อย่าลืมตัดวินวินนะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ